ครับคุณผู้ชมวันนี้เราจะรีวิวอาหารที่สั่งโดยแอปพลิเคชัน Delivery ต่างๆนะครับ วันนี้ชื่อร้านที่เราจะมารีวิว แต่ไม่แนะนำให้ซื้อกินเด็ดขาดนะครับ พลาดไปอย่างมากชื่อร้านพลอยแก้ว ร้านนี้เป็นร้านขายอาหาร หลายอย่างตามสั่งด้วยก๋วยเตี๋ยวด้วย และก็อาหารเจด้วยนะครับ พอดีเห็นราคาก็อยู่ที่กลางๆนะครับสามห้าสี่สิบ ร้านนี้เธอขายบน Robin Hood ราคาเท่าคงเท่ากับหน้าร้านนะครับสามห้าสี่สิบ ห้าสิบประมาณนี้นะครับ มีราคาไล่ตาม step ขึ้นไป แล้วก็ถ้าขายบน Panda เธอก็ขายบน Panda ด้วยนะครับ บวกไปอีกห้าบาทสิบบาทนะครับ ร้านนี้ไม่แนะนำให้ซื้อเด็ดขาดชื่อร้านพลอยแก้วดูความทุเรศของร้านนี้นะครับพลอยแก้วอยู่ปุณณวิถี ยี่สิบสาม ครับ เปิดประมาณ เก้าโมงเช้าถึงห้าทุ่มนี่ครับ ผัดกะเพราเนื้อ ราคาปกติบน Robin Hood นะครับ สี่สิบห้า บาท ดูสิครับ ดูสภาพ ราคาบน Panda อยู่ที่ ห้าสิบ บาทกะเพราเนื้อนะครับ เศษเนื้ออะไรเนี่ย หนึ่งชิ้น สองชิ้น สามชิ้น สี่ชิ้น เนี่ย เนี่ย แค่เนี้ย สี่สิบห้า บาท บน Robin Hood สี่สิบห้า บาท บน Panda ที่ ห้าสิบ บาท ทุเรศมากเลยเห็นไหมฮะ ข้าวยอมนึง ตักเนื้อมาหนึ่งอุบาทมาก อุบาทมาก ที่ร้านพลอยแก้วอย่าซื้อ อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟเขามัดถุงป่องมาเลยผมบีบลมออกแล้วมัดใหม่ให้มันแฟบนะครับให้ดูง่ายๆ นี่คือเย็นตาโฟ สามสิบห้า บาท บน Robin Hood บน Panda สิบกับสี่สิบสี่ห้าดูมีอะไรมีลูกใส่ลูกชิ้นหมูสองเม็ด ชิ้นปลากลมเม็ดหนึ่ง ชิ้นปลาลักบี้เม็ดหนึ่ง ถือกล้วย อันหนึ่งนี่ฮะแค่นี้ น้ำยังงกเลยนะน้ำ อันนี้คือผมสั่งสองถุงนะ ใส่น้ำมาถุงเดียว อืม ใส่น้ำมาถุงเดียวกันนี่แหละ ครับ เสร็จแล้วก็ นี่ชุดหนึ่ง อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก สั่งก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกสามถุงครับ ใส่น้ำมา ถุงครึ่ง อืม ทุเรศนะร้านนี้ ร้านนี้ทุเรศมาก ชื่อร้านพลอยแก้วอย่าได้ซื้อนะฮะ อย่าได้ซื้อเลย อันนี้คือเครื่องหมูน้ำตกนี่ยังพอทนนะ เครื่องหมูน้ำตกมีลูกชิ้นสองเม็ด อืม มีเนื้อหมู สี่ห้าชิ้น มีตับชิ้นหนึ่ง ตับนี่ถูกมากนะ ตับถูกกว่าเนื้อหมูอีก จริงๆก็ใส่ตับเยอะก็ยังได้เลย ผมขายหมูอยู่ผมรู้ดีไงราคา อันนี้คือบน Robin Hood เท่ากับหน้าร้านปกติ สามสิบห้า บาทครับ อยู่บน Panda สี่สิบ สี่ห้านะฮะเนี่ย นะฮะ จะได้เห็นกันง่ายๆเนี่ย อันนี้ก๋วยเตี๋ยวหมูยังพอทนนะ แต่ผัดกะเพราเนื้อกับเย็นตาโฟนี่คือทุเรศมาก นะครับ คือไม่แนะนำนะครับ ร้านพลอยแก้วอย่าได้หลงไปซื้อเลย อันนี้ผมซื้อจาก Robin Hood ใช้ส่วนลดนะ ใช้ส่วนลด เนี่ยสามห้าบาททั้งหมด อันนี้สี่ห้าใช้ส่วนลดเหลือเฉลี่ยถุงประมาณยี่สิบสามบาทยังเสียดายเงินเลย นะครับ ร้านพลอยแก้วอย่าหลวมตัวไปซื้อ ผมอ่านรีวิวบนแพนด้าแหละเขาเขียนกันมันน้อยมาก จืดชืดเมื่อกี้ล้วงชิมแล้วไม่ค่อยได้เรื่องอะรสชาติเค็มโดดอย่างเดียวไม่มีรสไม่นัวไม่อะไรเลย นะฮะ บางทีเราซื้อของร้านไหนอ่านรีวิวจากเพื่อนๆในแอปอื่นก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมไม่เชื่อไงลองสั่งดูถุงละตกเฉลี่ยแล้วยี่สิบสามบาทยังเสียดายเงินอย่าซื้อครับร้านพลอยแก้ว